สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ สรุปข่าวสโมสร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งนะครับ ในช่วงเวลาเย็นๆกันนะครับ วันนี้นะครับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเรื่องราวของภายในสโมสรนะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะครับ เรื่องราวของดิวนะครับ วันนี้ดิวไม่ค่อยชัดเจนมากเท่าไหร่ ผมบอกไว้ก่อนนะครับ เรื่องราวของกองกลางนะครับ ที่จะมาเล่นคู่คาเซเมโร่นะครับ ซึ่งตอนนี้นะเอริก เทนฮากนะครับ ได้วางแผนในการที่จะเตรียมทีมนะครับ ในช่วงของเดือนมกราคมแล้วนะครับ วันนี้มีดีลที่เกี่ยวข้องดีลไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ เรื่องราวของข่าวแรกจะเป็นเรื่องราวของดาบิด เดเคอาร์ นะครับ ที่เขายอมรับนะครับ ตอนนี้ เด เค อาร์ ยอมรับแล้วนะครับว่า อนาคตของเขาไม่แน่นอนอีกแล้วนะครับ เด เค อาร์ กำลังจะหมดสัญญาไง และ MANCHESTER UNITED จะไม่ต่อ เพราะว่าค่าเหนื่อยสูงที่สุดนั่นเองนะครับ ก็ขออนุญาตเข้ารายการก่อนนะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าว สรุปข่าวสโมสร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันในช่วงเย็นวันนี้กันนะครับ ข่าวที่หนึ่งนะครับ วันนี้ผม เริ่มต้นที่เรื่องราวของดาบิด เด เค อาร์ ก่อนเลยนะครับ บทความนี้นะครับมาจากแดนมัชนะครับ ได้เขียนรายงานไว้ใน Daily Mirror นะครับ ท่านไปดูใน The Mirror ก็มีนะครับ เรื่องราวของ เด เค อาร์ นะครับ ล่าสุดนะครับ เด เค อาร์ ได้ส่งข้อความถึง เอริก เทนฮาก ชัดเจนนะครับว่าเขาต้องการต่อสู้อนาคตอยู่ที่ MANCHESTER UNITED ต่อไปนะครับ เขาต้องการอยู่ที่แมนยู ประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้ครับ แต่ว่า ตอนนี้เองเนี่ยการต่อสัญญานะครับ ตอนนี้ฟุตบอลโลกเข้ามาสู่รอบ สิบหก สิบหก ทีมสุดท้ายแล้ว จริงๆแล้วเนี่ยกำหนดการเดิมๆเนี่ยคือเขาจะต่อสัญญา เด เค อาร์ เนี่ยในช่วงของการช่วงกลางๆฟุตบอลโลกนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะกลางขนาดไหนอีกแล้วนะ เพราะว่า ฟุตบอลโลกเนี่ยแน่นอนครับ ก็เดินทางมาถึงจุดครึ่งทางละ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ สัญญาฉบับใหม่ของ เด เค อาร์ ที่คาดว่าจะได้ต่อ กลับไม่มีความคืบหน้านั่นเองนะครับ เอริก เทนฮากได้ออกมาพูดก่อนหน้านี้นะ เขาบอกว่า ตอนนี้ไม่การันตีสัญญาของ เด เค อาร์ ใดๆ และที่สำคัญก็คือแหล่งข่าวบอกว่า ทีมต้องเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะครับหลังจากนี้นะ ตอนนี้แมนยูเป็นข่าวกับผู้รักษาประตูหลายคนมากโดยเฉพาะดิโอโก้คอสตานะครับซึ่ง จะมีการใช้งานระยะยาวกว่านะครับผู้รักษาประตูทีมชาติโปรตุเกสคนนี้นะ ที่สำคัญนะครับ ตัวของ เดเคอา เองเนี่ยไม่มั่นใจแล้วนะว่าเอริก เทนแฮกจะทำให้เขาเนี่ยอยู่ในแผนการทำทีมนะครับมันอะไรมันก็ไม่แน่ในสื่อต่างประเทศเขาว่างั้นเลยนะ อะไรก็ไม่แน่นะครับ อย่างไรก็ตาม เดเคอา ได้ยอมรับนะครับว่าเขายินดีลดค่าเหนื่อยลงนะ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ลงเพื่อได้ต่อสัญญาฉบับใหม่กับ Manchester United สิ่งที่ เดเคอา เคยพูดก่อนหน้านี้ก็คือ ก่อนเริ่มฤดูกาลค่อนข้างยาก เราจะต้องเก็บชัยชนะ เรามีผู้จัดการทีมใหม่ และนักเตะใหม่บางคน แน่นอนโค้ชต้องการให้เราเล่นอย่างไร เรามาถูกทางแล้วเราต้องชนะในเกมและเล่นให้ดีนั่นเองนะครับก็ผมจะบอกว่าอนาคตของดาบิด เดเคอา เนี่ย ถ้าไม่ได้ Official สัญญานะ ไม่แน่นอนอีกแล้วนะครับแจ้งให้กับแฟนแมนยูทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแจ็คกิลิสกันนะครับก็ตอนนี้นะครับแจ็คกิลิสนะครับกับแมนซิตี้นะครับอาจจะมาถึงทางตันแล้วก็ได้นะครับล่าสุดนะครับบทความของแมตต์ลอนะครับได้บอกไว้ว่า สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับกำลังจะขายแจ็คกิลิสออกไปนะครับเพื่อเตรียมเงินจะเซ็นสัญญากับจูดเบลลิงแฮมนั่นเองนะครับผมก็ไม่แน่ใจหรอกว่าทำไมต้องขายแจ็คนะแต่อย่างไรก็ตาม ในฤดูกาลที่แล้วนะครับแจ็คกิลิสได้ลงสนามทั้งหมดห้าสิบห้านัด เขายิงไปแค่เจ็ดประตู สี่แอสซิสต์ ฟอร์มของเขาเนี่ยไม่เหมือนกับแจ็คกิลิสตอนอยู่กับแอสตันวิลล่า ประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละนะครับ ทีนี้สัญญาที่เอติฮัดของแจ็คกิลิสเนี่ยจะหมดในปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับ แจ็คกิลิสเป็นดาวเด่นของวิลล่าเขายิง สามสิบสอง ประตู สี่สิบสาม แอสซิสต์จาก สองร้อยสิบสาม เกมนะครับและที่สำคัญก็คือตอนเล่นกับวิลล่าเนี่ยโดดเด่นมาก แต่พอมาแมนซิตี้ ห้าสิบห้า เกมยิง เจ็ด ประตู สี่ แอสซิสต์คนละแบบกันนะครับล่าสุดนะครับดูเหมือนว่านะครับในสื่อต่างประเทศเขาบอกว่าตอนนี้นะ แมนซิตี้กำลังวางแผนขายแจ็คกิลิสอยู่นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับแมนยูจะไม่ได้ไปซื้อแจ็คกิลิสหรอก แต่เขากำลังมองไปที่จูดเหมือนกัน ดังนั้นนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเอริก เทนฮากกันนะครับก็ล่าสุดนะครับเรื่องราวของการแก้ปัญหาในสโมสรนะครับวันนี้นะดีโก้ดาโลนะครับได้พิสูจน์แล้วนะครับว่าเขาเป็นแบ็คขวาตัวจริงของแมนยูในตอนนี้ แต่อย่างไรก็ตามเอริกกำลังจะเปลี่ยนแปลงนะครับเปลี่ยนแปลงในที่นี้ก็ตามที่เขาสัมภาษณ์นั่นแหละเขาจะเซ็นสัญญากับแบ็คมาสักคนหนึ่งอ่ะ และที่สำคัญก็คือเขาเนี่ยกำลังปรับทีมนะครับโดยเฉพาะนักเตะในตำแหน่งต่างๆ เทนฮากกำลังทำงานอย่างหนักนะ ในสื่อเขาบอกไว้ว่า สิ่งที่เขาทำงานอยู่เนี่ยแน่นอนครับ <coughs> ขอไปนะครับทีมต้องปรับปรุงไปเรื่อยๆนี่คือปรัชญาการทำงานของเอริก เทนฮากนะครับก็เชื่อกันว่านะครับตอนนี้แบ็คขวาดาโลเนี่ยอ่ะถ้าดาโลเจ็บท่านใช้ใครลงเออสิก็คงไม่ต้องใช้บิซาก้าหรือเปล่าหรือจะเอาอีธานเลสเปล่าที่บอกว่าจะจะให้เขามาอยู่อะไรเงี้ยเจอคือจะดึงเขาขึ้นมา <coughs> ขอไปนะครับ มันออกได้หลายองค์ประกอบมากๆเลยมันออกได้หลายทางมากๆเลยนะครับก็ตอนนี้นะถ้าถามว่าการทำงานของเอริก เทนฮากตอนนี้เขากำลังปรับปรุงแดนกลางด้วยเดี๋ยวจะมีข่าวของคู่หูของคาเซมิโร่ด้วยนะครับก็แจ้งให้กับแฟนแมนยูทราบนะครับว่าเอริก เทนฮากกำลังแก้ไขปัญหาของ Manchester United ให้มันดีขึ้นรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของกองกลางคนใหม่นะครับที่จะมาเล่นคู่กับคาเซมิโร่นั่นเองนะครับ บทความนี้มาจากแดนมัชนะครับแหล่งข่าวจากสปอตนะครับรายงานว่า สโมสร Manchester United นะครับกำลังจะดึงตัวนะครับมาตินซูบิเมนนี่นะครับซูบิเมนนี่เนี่ยเป็นกองกลางของเรอัลโซซิเดตนะครับเขามีค่าฉีกสัญญาเนี่ยประมาณหกสิบล้านปอนด์ หกสิบล้านปอนด์นะครับ นี่แหละครับคือกองกลางที่จะมาแทนที่แฟรงกี้เดยอง จำชื่อนี้ไว้นะครับเขาชื่อว่าซูบิเมนี่นะครับ ประเด็นข้อมูลเนี่ยมาจากแหล่งข่าวจากอาร์สนะ เขาบอกว่าบาร์เซโลนาก็สนใจซูบิเมนี่เหมือนกัน <coughs> ขออภัยนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเวลานี้นะซูบิเมนี่นะครับลงสนามให้กับเรอัลโซซิเดตไปสิบสี่นัดนะครับเขามีค่าฉีกสัญญาประมาณหกสิบล้านยูโรนะครับเมื่อกี้ผมบอกหกสิบล้านปอนด์นะผมอ่านตัวเลขผิดนะหกสิบล้านยูโรหรือประมาณ ห้าสิบเอ็ดจุดห้า ล้านปอนด์นะครับโอ้วันนี้ค่าเงินเงินยังผันผวนอยู่นะ และที่สำคัญก็คือ Manchester United เต็มใจมากครับที่จะเซ็นสัญญากับซูบีเบนนี่เอริก เทนฮากต้องการกองกลางคนใหม่นะครับซึ่งก็ เอามาเล่นคู่กับคาเซมิโร่นั่นแหละนะครับคือเดือนมกราคมเนี่ยแมนยูน่าจะมีเงินมีส่วนหนึ่งละที่จะมาปรับปรุงทีมนะครับและที่สำคัญก็คือซูบิเมนนี่เนี่ยกับ Manchester United เนี่ย คือแมนยูจะต้องเสริมกองหน้าอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นดิวกักโปดิวของใครหลายๆคนที่เป็นข่าวที่ผ่านมานะครับแต่ดิวของซูบิเมนนี่นะเป็นดิวที่น่าสนใจมากต้องรอดูนะครับว่าจะปิดดิวนี้ได้ไหมฉีกสัญญาหกสิบล้านยูโรหรือประมาณ ห้าสิบเอ็ดจุดสอง ล้านปอนด์รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เเรื่องราวของเจ้าเฟลิกกันนะครับก็ต้องเคลียร์ประเด็นของเจ้าเฟลิกหน่อยนะครับบทความนี้นะครับมาจากแดนนี่ออมนะครับได้เขียนเรื่องราวของเจ้าเฟลิกไปนะครับว่าคือเมื่อวานนี้เนี่ยเป็นที่ทราบกันนะครับว่าสโมสร แอตเลติโกมาดริดรับข้อเสนอนะครับแปดสิบหกล้านอ่าแปดสิบหกล้านปอนด์หรือประมาณหนึ่งร้อยล้านยูโรอ่ะของแมนยูแล้ว แต่ทีนี้นะครับเจ้าเฟลิกเป็นหนึ่งในกองหน้าที่ชัดเจนมากนะครับว่าเขาเป็นกองหน้าระดับโลกแน่ การเปลี่ยนแปลงมาเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถามว่าเหมาะกับระบบเอริกเทนแฮกไหมหลังจากที่โรนัลโดออกไปนะครับมันเป็นเรื่องอีกเรื่องนึงเลยแหละนี่คือในสื่อบอกไว้นะครับเขาบอกว่า จริงๆอ่ะตัวของอ่าแอนโทนีนะครับก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะครับเล่นได้เหมือนกันรวมถึงอ่าเฟลิกเองเนี่ยอายุยี่สิบสามปีถ้าแมนยูจะลงทุนนะ มันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าอยู่แล้วเขายี่สิบสามปีเขาเหลือสัญญาสามปีครึ่งกับแอตเลติโกมาดริด การย้ายทีมเนี่ยมันต้องมีค่าตัวอยู่แล้ว เขาลงสนามให้กับแอตมาดริดไปทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านัดนะครับยิงไปสามสิบสามประตูและเป็นกองหน้าระดับโลกตั้งแต่อายุน้อยนะครับนั่นก็หมายความว่าถ้าเกิด Manchester United จะลงทุนกับกองหน้าสักคนหนึ่งเนี่ย เจ้าฟิลิปเนี่ยเป็นกองหน้าที่โอเคมากเลยนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเรื่องราวของดีลของเจ้าฟิลิปเนี่ย จอร์จเมนเดสได้ดำเนินการไปแล้วเมื่อวานนี้ท่านจำกันได้ใช่ไหมครับจอร์จเมนเดสดำเนินการยื่นข้อเสนอนะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับในดีลของกักโปกับเมมฟิสเดปายยังคงเป็นดีลทางเลือกของเอริก เทนฮาก แต่ทีนี้เนี่ยการลงทุนระยะยาวท่านอย่าลืมนะลงทุนระยะยาวใครคุ้มค่า เจ้าฟิลิปคุ้มค่ากว่าทุกคนนะครับก็ต้องรอดูกันนะครับเพราะว่าแหล่งข่าวจากสปอร์ตเขาบอกเลยว่า ตัวของจอร์จเมนเดสเนี่ยเขาโอเคมากๆสำหรับการยื่นข้อเสนอเจ้าฟิลิปให้แมนยูรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเอนโซ เฟอร์นันเดสกันนะครับเป็นเรื่องราวของการเล่นล้วนๆเลยนะผมจะบอกว่าเอนโซ เฟอร์นันเดสได้รับความสนใจจากเรอัลมาดริดมากๆเลยในเวลานี้นะครับในสื่อต่างประเทศรายงานว่าจริงๆอ่ะ <coughs> ขอไปนะครับ เมื่อหลายปีก่อนเนี่ยเขาเนี่ยตัวของเอนโซอ่ะ เคยติดตามเมสซี่แล้วก็มีปัญหารู้ปัญหาของเมสซี่มาตลอดเลยตั้งแต่การเลิกเล่นอะไรก็ตามแต่นะแต่สุดท้ายวันนี้ได้มาเล่นด้วยกันนะครับเอนโซ เฟอร์นันเดสครับเป็นดาวเด่นจริงๆนะครับเขายิงประตูกับไอยิงใส่เม็กซิโกอ่ะในรอบแบ่งกลุ่มนะครับแล้วเขาเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดนะครับยี่สิบเอ็ดปีกับอีกสามร้อยสิบสามวันนะครับก็จริงๆอ่ะ เขาเนี่ยเป็นนักเตะที่เหมือนกับว่าไงอ่ะ คือคือใช้คำว่าเป็นอัจฉริยะยุคใหม่อ่ะเอางี้ดีกว่านะ เขาบอกว่าเวลานี้ นอกจาก Manchester United หรือลิเวอร์พูลแล้ว สโมสรเรอัลมาดริดอาจจะกลายเป็นตัวแปรสำคัญเลยเพราะว่าเขาจะดึงเด็กคนนี้เอนโซ เฟอร์นันเดสเนี่ย ไปเล่นคู่กับ ตัวของโทนี่ ซูอาเมนี่อะไรพวกนี้นะครับ และที่สำคัญคือโทนี่โครสอะไรพวกนี้ก็เข้าสู่สุดท้ายละอันนี้อันนี้เราทราบการพื้นฐานอยู่แล้วนะอย่าลืมนะครับสุดท้ายแล้ว ใครจะเซ็นสัญญากับเอนโซ เฟอร์นันเดสจะต้องใช้เงินประมาณไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยล้านยูโรนะครับหนึ่งร้อยล้านยูโรแน่นอน แต่ว่าเบนฟิก้าเซ็นมาสิบแปดล้านยูโรนะเขาจะขายหนึ่งร้อยล้านยูโรนะครับก็ว่ากันไปประมาณนี้นะครับ เรามาต่อที่เรื่องราวของคริสเตียโน โรนัลโดกันนะครับก็เชลซีเนี่ยผมว่ามีโอกาสอ่ะทำไมผมถึงมั่นใจอย่างนั้นนะ โรนัลโดนะครับมีโอกาสที่จะไปอยู่กับเชลซีได้นะผมบอกไว้ก่อนเลยว่าครับเพราะว่า บทความของเพียสมอร์แกนไง นักข่าวไปถามเพียสมอร์แกนเขาถามว่าโรนัลโดจะไปเล่นที่ไหนต่อ แต่โรนัลโดเขาโฟกัสที่การเล่นฟุตบอลโลกนะ แต่เพียสมอร์แกนเนี่ยเป็นคนที่ให้สัมภาษณ์และเป็นเพื่อนของโรนัลโดที่สนิทกันไงเขาบอกว่าโรนัลโดแหล่งข่าวจากเดอะเทเลกราฟนะ มันไม่เกี่ยวกับเงินเลยในช่วงอาชีพของโรนัลโดตอนนี้ มันมาจากความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะเล่นฟุตบอลในระดับสูงต่างหาก นี่คือสิ่งที่ตัวของอ่าอะไรนะเพียสมอร์แกนออกมาบอกกับสื่อวันนี้ โรนัลโดไม่ได้สนใจเงินเลยแต่ ถ้าเขาจะทำอย่างนั้นเขาก็ทำเพื่อสร้างประวัติศาสตร์ เออสร้างประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเขาก็มี ประวัติศาสตร์ในค่าเหนื่อยสูงสุดเขาก็สร้างได้ อย่างไรก็ตามนะครับสโมสรบาเยิร์นมิวนิกอะไรพวกนี้เขาปฏิเสธแล้วนะเขาปฏิเสธเขาให้สัมภาษณ์กับสกายสปอร์ตแต่โรนัลโดก็จะมีจุดเริ่มต้นของตัวเองเหมือนกันนะครับจะไปเริ่มต้นที่ซาอุดิอาระเบียก็เป็นไปได้ไงแต่ทีมถ้าเป็นทีมในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะผมมองว่าถ้าไม่นาโปลีนะ ก็เชลซีเพราะเชลซีเนี่ยอยากรับเขามากแต่โค้ชก็คิดอีกแบบรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของโจนาธานเดวิดกันนะครับก็เป็นเรื่องราวที่เขาต้องการย้ายคือตอนนี้โจนาธานเดวิดเนี่ยเขาบอกแล้วว่า กองหน้าของลิวส์คนนี้นะเขากล่าวในในฟุตบอลลอนดอน เขาบอกว่า <coughs> ขอไปนะครับเรื่องราวการย้ายทีมเนี่ยผมไม่รู้อะไรเลย ผมไม่รู้ว่าใครจะมาติดต่ออะไรนะเพราะเขาโฟกัสแค่การซ้อม พรีเมียร์ลีกเป็นลีกที่ดีที่สุดในโลกและผมก็คิดว่าทุกคนอยากไปที่นั่นสักวันผมก็อยากไป มันคือความแตกต่างที่สุด ผมต้องการไปเล่นมันนะครับก็คือตอนสุดท้ายเนี่ยก็บอกอย่างนี้แหละคืออย่างนี้ครับสัญญาของอ่าโจนาธานเดวิดอ่ะ หมดปีหกแปด มีค่าฉีกสัญญาที่ห้าสิบล้านยูโรนะครับหรือประมาณสี่สิบสามล้านปอนด์ แมนยูกับเชลซีเนี่ยสนใจโจนาธานเดวิดอยู่ ก็รอดูกันนะครับสี่สิบสามล้านปอนด์นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของลาเฟลเรอัลกันนะครับล่าสุดนะครับสโมสรเอซีมิลานนะครับดูเหมือนว่าจะมั่นใจมากนะครับที่จะต่อสัญญาลาเฟลเรอัลนะครับและข่าวจากเกาโชเมคาโตรายงานว่าเรอัลตอนนี้นะครับซึ่งมีเอเย่นเป็นจอร์จเมนเดสนะครับก็ดูแนวโน้มนะครับที่จะมีโอกาสต่อสัญญานะแต่ต่อมันต่อได้ แต่ไอสัญญาที่มิลานยื่นให้อ่ะมัน เจ็ดจุดเจ็ด ล้านปอนด์ต่อปีอ่ะ มันน้อยนะครับเอาใหม่เอาใหม่นะเคลียร์ใหม่นะ ถ้าเป็นค่าเหนื่อยที่ทีมอื่นๆยื่นให้อ่ะเขาให้เก้าล้านยูโรต่อปีเก้าล้านยูโรคือ เจ็ดจุดเจ็ด ล้านปอนด์ต่อปีในขณะที่ เอซี มิลานยื่นให้หกล้านยูโรต่อปีหรือประมาณ ห้าจุดหนึ่ง ล้านปอนด์ต่อปีพร้อมโบนัสพร้อมส่วนเสริมลดส่วนเสริมด้วยนะ เนี่ยคือมิลานให้ลดส่วนเสริมด้วย ท่านคิดว่าเลอาจะอยู่ไหม ถ้าได้ค่าเหนื่อยน้อยลงอ่ะขณะที่เชลซีแมนซิตี้แมนยูอ่ะโอ้โหเขาให้ค่าเหนื่อยเยอะกว่านี้หลายเท่านะครับและที่สำคัญก็คือเลอาเนี่ย เป็นนักเตะคนสำคัญของทีมที่ไม่อยากขายออกไปสิบประตูสิบแอสซิสต์ สิบเอ็ดประตูสิบแอสซิสต์ นะครับก็พาเอซีมิลานคว้าแชมป์เกาโชเซเรียได้ฟอร์มแบบนี้นะครับต้องต้องเซ็นนะ รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของซาซาลูกิชกันนะครับซาซาลูกิชคือใครครับเป็นนักเตะที่เล่นกองกลางให้กับสโมสรโตริโนทีมชาติเซอร์เบียนะครับอายุ ยี่สิบหก ปีแล้วนะครับจำชื่อนี้ไว้นะครับซาซาลูคิชนะครับ กองกลางทีมชาติเซอร์เบียคนนี้นะครับเป็นข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในสื่อเขาบอกว่าลีดส์ยูไนเต็ดเนี่ยสนใจเซ็นสัญญากับเขาอยู่นะแต่เอริก เทนฮากกำลังสนใจเด็กคนนี้นะครับการแข่งขันระหว่างลีดส์นะครับกับหลายๆทีมเนี่ยกำลังจะเกิดขึ้นรวมถึงโรม่าของโชเซ่มูรินโญ่ด้วยนะครับ แมนยูเนี่ยจะเซ็นสัญญาแบบง่ายๆเนี่ยไม่น่าจะได้ละแต่ว่าการแข่งขันต้องมีนะครับก็รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของคาเซมิโร่กันนะครับเขาได้ออกมาชื่นชมแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากๆเลยครับคาเซมิโร่ยอมรับนะครับว่ากองเชียร์ของ Manchester United เนี่ยเขาประทับใจมากตั้งแต่มาถึงนะครับ ผมอยากให้แบบว่าคาเซมิโร่ลงทุกนัดนะ มันเป็นความต่าง จริงๆแล้วนะครับคาเซมิโร่ก็บอกนะครับว่าการเล่นให้กับเรอัลมาดริดและการเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมีจุดดีและจุดด้อยต่างกัน พรีเมียร์ลีกเนี่ย ดึงดูดมากที่สุดแต่เรอัลมาดริดเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลก ผมไม่ต้องการอะไรจากแฟนบอลหรอกตัวของคาเซมิโร่กล่าวนะครับเขาต้องการแค่เล่นฟุตบอลนะครับ ก็หลังจากนี้นะครับคาเซมิโร่ก็เล่นให้กับทีมชาติบราซิลเนาะเขาจะลงในเกมสนามหลังจากนี้คาเซมิโร่ก็จะลงอย่างต่อเนื่องนะครับก็รอดูกันต่อไปสำหรับคาเซมิโร่นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของคริสเตียนพูลิซิชกันนะครับล่าสุดนะครับเขามีโอกาสที่จะมาอยู่กับ Manchester United เหมือนกันนะเวลานี้นะครับพูลิซิชวัยยี่สิบสี่ปีนะครับยังคงมีโอกาสมาอยู่กับแมนยูนะหลังจากที่เชลซีอ่ะ อาจจะปล่อยเขาออกไปนะครับก็ยังไม่มีการยื่นอย่างเป็นทางการนะครับนิวคาสเซิลเป็นอีกหนึ่งทีมที่สนใจคริสเตียนพูลิซิชด้วยเช่นกันนะครับก็รอดูกันนะครับ หมดหรือยังโอเค เป็นไงบ้างครับ สรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในค่ำคืนนี้นะครับบทสรุปสำคัญของคลิปนี้นะครับ เด เค อาร์ นะครับได้ออกมาตอบคำถามแล้วนะครับว่าเขาไม่มั่นใจในอนาคตของตัวเองแล้วนะครับยังไม่มีอะไรการันตีนะรับค่าเหนื่อย สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์มันสูงที่สุดนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้รับการการันตีตัวจริงในอนาคต เพราะว่าถ้าเกิดดีโอโก้คอสตามานะแน่นอนครับเขาอาจจะลำบากนะครับ เรื่องที่สองนะครับก็เป็นเรื่องราวของ <coughs> ขออภัยนะครับวันนี้วันนี้ไอบ่อยหน่อยนะเพราะว่าผมเหมือนเป็นหวัดลงคออ่ะจริงๆนะกลัวกลัวจะเป็นโควิดเหมือนกันแต่ว่าสภาพนี้เนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นโควิดเปล่านะแล้วก็เรื่องราวที่สองนะครับหลังจากที่ ดี เค อาร์ บอกไปแล้วใช่ไหมครับเรื่องราวของแจ็คกิลิสที่แมนซิตี้เนี่ยแมนซิตี้จะขายแจ็คไง ขายแจ็คแล้วเซนจูด มันจะเป็นไปได้ไหมนะครับเพราะแจ็คไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ เอริก เทนฮากนะครับกำลังแก้ปัญหาที่ Manchester United อยู่ไม่ว่าจะเป็นแบ็คขวากองกลางนะแล้วเขาตอนนี้นะเขาสนใจจะเซ็นสัญญากับคนที่จะมาเล่นคู่คาเซเมโลนักเตะคนนี้ชื่อว่ามาตินซูบิเมนี่นะครับมิดฟิลด์ของเรียลโซซิเดตคนนี้เก่งมากนะครับแล้วก็เรื่องราวของ ใครอีกเนี่ย เรื่องราวของจาเฟลิกนะครับมีโอกาสได้สูงมากเลยถ้าแมนยูจ่ายเต็มนะครับก็เขารับเงื่อนไขกันไปแล้วเนาะเรื่องราวของเอนโซเฟอร์นันเดสครับเป็นเพชรเม็ดงามของทีมชาติอาร์เจนตินาแมนยูก็มีโอกาสได้เหมือนกันนะครับแต่ต้องฉีกสัญญาเขานะเรื่องราวของโรนัลโดนะครับอาจจะเล่นในพรีเมียร์ลีกนี่แหละอาจจะเล่นในทีมในพรีเมียร์ลีกก็แหละผมมองว่าเป็นเชลซีนะเพราะเชลซียังเป็นทีมที่ยืนยันอยู่ว่าจะเซ็นโรนัลโดให้ได้นะครับก็ต้องรอดูกันนะครับ เรื่องราวของโจนาธานเดวิดนะครับจะมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ห้าสิบล้านยูโรนะครับหรือประมาณสี่สิบสามล้านปอนด์นะครับแย่งชิงกันสนุกแน่นะครับ เรื่องราวของลาเฟลเรอัลนะครับก็ต้องรอเงินเดือนใหม่เนาะ เรื่องราวของซาซ่าลูกิชนะครับกองกลางของโตริโนแมนยูก็สนใจอยู่นะครับ แล้วก็เรื่องราวของใครอีกเนี่ยคาเซมิโร่ชื่นชมกองเชียร์แมนยูมากแล้วก็สุดท้ายนะครับคริสเตียนพูลิซิชยังเปิดโอกาสย้ายทีมได้นะครับก็เอาประมาณนี้ละกันนะครับนี่คือสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งหมดในช่วงค่ำคืนนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ